ก่อนชงนะครับ ก็จะบูตน้ำหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วจึงเอา บาสเกตใส่เข้าไปเบาๆครับหมุนให้ พอดีตึง ตรงนี้นะครับ สกัดกาแฟให้ได้สองออนนะครับ เราพร้อมแล้วเราก็ กดตัวนี้นะครับ เพื่อให้น้ำกาแฟนั้นไหลออกมาจากบาสเกตนะครับ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ตอนนี้แรงดันก็ขึ้นไปแล้วนะครับ สิบเอ็ด บาร์ สิบสอง บาร์นะครับ ก็เป็นไปตามสูตรเลยนะครับ นี่คือการกดที่พอดีพอดีนะฮะ นะฮะ ก็คือทำให้ได้หนึ่งออนนะฮะ หนึ่งออนนี่ถือว่ากำลังดีนะฮะ นี่คือน้ำกาแฟที่เราได้นะครับ หนึ่งออนพอดีเป๊ะนะสำหรับ น้ำร้อนนะครับสำหรับอเมริกาโน่ร้อนเนี่ย เราก็จะใช้ น้ำที่สองออน น้ำร้อนสองออนนะครับ แค่นี้พอนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์เราก็นำบาสเกต ออกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า มีการสกัดได้ดีมากนะครับ เราก็ดูนะครับ เวลาออกก็ง่ายมาก เวลาที่เราจะผสมให้กับลูกค้าเราก็ ใช้น้ำร้อนเทเข้าไปก่อนนะครับ ปึ๊บแบบนี้ นะครับ แล้วก็ตามไปด้วยกาแฟที่เราสกัดมาได้ สองออนซ์นะครับ ก็ถือว่านี่คือ อ่า พร้อมที่จะเสิร์ฟให้ลูกค้านะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ง่ายๆ